จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเตรียมจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ประจำปี 2566 ฉลอง 32 ปีโบราณสถานหน้ายน ชมแสงไฟล้านดวงท่ามกลางมรดกโลก ชู soft Power ณ วัดไชยวัฒนาราม เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน การแถลงข่าวพร้อมด้วยนางวัชราภรณ์รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมแถลงข่าวการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ประจำปี 2566 ณ วัดไชยวัฒนาราม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เริ่มจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกขึ้น เมื่อปี 2534 จนถึงปีนี้นับเป็น 32 ปี เพื่อเฉลิมฉลองที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยาเป็นมรดกโลก ซึ่งได้ประกาศขึ้นทะเบียนในวันที่ 13 ธันวาคม 2534 ซึ่งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจแก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง สำหรับความพิเศษในงานปีนี้ได้เน้นการเฉลิมฉลอง 32 ปีท่องเที่ยวโบราณสถานหน้ายน ชมแสงไฟล้านดวงท่ามกลางมรดกโลก เที่ยวงานได้กุศลสุขใจไปด้วยกัน พร้อมสวมชุดไทย ถ่ายภาพเช็คอิน พกถุงผ้ารักโลกมาเที่ยวงานที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 24 ธันวาคม 2566 รวม 10 วัน 10 คืน ณ บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ซึ่งการท่องเที่ยวเป็นเป้าหมายที่ขับเคลื่อนการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ ผ่านต้นทุนทางวัฒนธรรม หรือ Soft Power of Thailand อย่างสร้างสรรค์ และเพื่อเป็นการตอกย้ำให้โลกรู้ว่าอยุธยามีดี ตลอดจนให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง เป็นการสืบสานมรดกวัฒนธรรมประเพณีไทย พร้อมจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนิวัฒน์รุ่งสาครกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกกำหนดจัดขึ้นเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ เวทีกลางบริเวณหน้าวัดบึงพระราม จากนั้นจะมีพิธีเปิดการแสดงแสงสีเสียงณบริเวณหลังวัดมหาธาตุ ภายใต้ชื่อเรื่องการแสดงอโยธยายศเกิกฟ้าวีรกษัตตา ศิลป์เรืองรุจี วิเทศไมตรีศรีอโยธยา โดยมีกิจกรรมพิเศษอีกมากมาย อาทิกิจกรรมการกุศลลุ้นโชคใหญ่ ลานเหล่ากาชาดไหว้พระกลางเมือง ชมการแสดงปืนใหญ่โบราณ ชมการประกวดบนเวทีกลาง The Best to be Number One และกิจกรรมที่น่าสนใจตลอด 10 วัน 10 คืน และในวันสุดท้ายจะทำการหมุนวงล้อจับฉลากสลากกาชาด เวลา 21 นาฬิกา นอกจากนี้มีกิจกรรมน่าสนใจ อาทิ ถนนกินเส้น ลานวัฒนธรรม สวนดอกไม้ การจัดแสดง การจำหน่ายสินค้าเกษตรวิถีไทย ตลาดย้อนยุค รับชมนิทรรศการวัฒนธรรมจากส่วนราชการ นางวัชราภรณ์ รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวว่าเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ออกร้านกาชาด โดยมีกิจกรรมมัจฉากาชาด มีรางวัลจำนวนมาก เพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ประสบพิบัติภัย โดยจำหน่ายบัตรราคา 20 บาทจำนวน 300,000 ใบ ทั้งนี้มีการตักไข่บ่อมัจฉากาชาด ทั้งนี้มีรางวัลใหญ่จำนวนมากได้แก่ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ 1 รางวัล รถยนต์ฮอนด้าซิตี้อีก 1 รางวัล นอกจากนั้นยังมีรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทองคำและรางวัลอื่นๆ อีกจำนวนมาก ด้านนางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก โดยทุกๆ ปีจะมีการจัดสรรงบประมาณในการจัดงานและบรรลุล่วงไปได้ด้วยดี ในปี 2566 นี้ก็เช่นกัน องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 3 ล้านบาทแก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสนับสนุนงานครั้งนี้ เป็นการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขับเคลื่อน soft Power ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองพระนครศรีอยุธยา และพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ และนักท่องเที่ยวทั่วโลก รายงานโดยศูนย์ข่าว Khaoded 77 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บก.ลุงเปียก